พระเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้พูดไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มี ยิ่งกว่า สัตถา เทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ ย่อแล้ว กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสะ วา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมและติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธ ปะฏิคคัณหะตุ ชะยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงทอดวงเกิดนั้น กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท พระพุทธเจ้าในกาลต่อไป หันทะ มะยัง ธัมมานุสสะตินะยัง กะโรมะเส ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่ผู้มีพระภาคเจ้าได้ไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อกาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติคนได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอ
อยู่ในก็คือนี้
โก
เป็นธรรมที่
น้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ เป็นธรรมที่ผู้รู้
รู้ได้เฉพาะตน
ดังนี้ กาเยนะ วาจายะ เจตสวา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ธัมเม Kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมที่ติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. สำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Bhagavato sāvakasaṅgho, สงฆ์สาวกของผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, สงฆ์สาวกของผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติ รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, สงฆ์สาวกของผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha ผู้นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho, สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่นำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่จะ ไว้ตนแล้ว ทักขิเณยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่
นะครับ พ่อพราหมณ์อินนะครับ จะทำหน้าที่เป็นพ่อพราหมณ์นะครับ อัญเชิญทวยเทพเทวดามาร่วมพุทธาภิเษกสมโภชที่วัดบ้านเก่าบ่อวันนี้เด้อ สาธุอนุโมทนา
มานิตยคุณ หรือว่าเดินทางกลับแล้ว เมื่อเช้านี่เพิ่นมาลานะ เพิ่นบ่แน่ใจ ฟังบ่คักปานใด อ้าว คงจะไม่อยู่เนาะ เอาให้ทางอุบาสก
บ่ได้บอกล่วงหน้าไว้เนาะ
พ่อใหญ่ทองใสยังวะนี่ เออ เนี่ย พ่อใหญ่ทองใสเนี่ย พ่อใหญ่คักแน่มา
อยู่ไกล
เจริญพร พ่อใหญ่พ่อครูทองใส ยิ่งยืน ข้าราชการบำนาญได้เป็นประธานจุดเทียนที่โต๊ะเครื่องบวงสรวง ขอเจริญพร เอา พ่อใหญ่พราหมณ์อินเด้อ เอา สจ. ต้องให้เพิ่นไปจุดเทียนบูชาธรรมทางเพิ่น ขอบคุณละกัน เอา ต่อไปมอบให้พ่อพราหมณ์อินสังสนา จัดการเลยเด้อ
พ่อพราหมณ์อินสังสนานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พ่อพราหมณ์อินสังสนานะครับ เด้อ คุณพ่อทองใสยิ่งยืนเด้อเนาะ นี่นะครับ ตัวจริงเสียงจริงถามมาแล้วนะครับนี่ <laughs> กลัวจะพูดผิดนะครับ เด้อ จุดเทียนบวงสรวงทวยเทพเทวดานะครับ มาร่วมพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ อำนวยอวยชัยให้ญาติโยมที่มาร่วมพุทธาภิเษกสมโภชให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนนะครับ เด้อ พ่อพราหมณ์ทองอินนะครับ โยมนำผลไม้มาร่วมด้วยนะครับนี่ ขอให้ได้มรรคได้ผลทุกคนทุกคนเด้อ ขออนุญาตถ่ายแบบเอ็กซ์คลูซีฟนะครับ ตัวหนังสือขึ้นหน่อยเถอะเนาะ เห็นบ่เนาะผู้เฒ่าเนาะ
ลั่นฆ้องลั่นกลองด้วยนะครับ ลั่นฆ้องลั่นกลองด้วยนะครับ ได้ยินเสียงพ่อพราหมณ์เป่าสังข์นะครับ เป็นสัญญาณ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สมันตา จักกวาเลสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุณันตุ สัคคะโมโคคะทัง ขอเทพยดาเจ้าทั้งหลายที่อยู่ทั่วสากลจักรวาล จงมาประชุมกัน ณ สถานที่นี้ เพื่อสดับตรับฟังพระสัทธรรม อันให้สวรรค์และนิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเจ้าแห่งจอมมุนี สาธโว เม สุณ นตุ ข้าแต่เทวดาทั้งหลาย อันมีฤทธิ์ ขอจงมีพระฤทัยในจิตเจตนา สัคเค กาเม ผู้ที่เสด็จอยู่ในชั้นกามาพิมานมาศ ข้าขออัญเชิญเทวราทุกพระองค์ อันศักดิ์สิทธิ์ตามที่ข้าพเจ้า จะได้น้อมนำจิตอัญชุลีฤทธิ์ทั้งในชั้นยามาดุสิต ปรินิมิตถ้วนทั่วทุกองค์ เชิญเสด็จช่วยมาแต่งสัตว์ทรงงามโบราณ ขอเสด็จอัญเชิญ มารับเครื่องสักการะการบูชาแก่พิธีมหาพุทธาภิเษกสมโภช พระประธานพระพุทธสันติสุข ในวันนี้ซึ่งมีท่านพระครูภาวนากิจจาธร เจ้าสำนัก เจ้าอาวาส เจ้าคณะตำบลหนองแก้ว ได้เป็นประธานผู้อำนวยการจัดงานเข้าปริวาสกรรม เฉลิมฉลองพุทธาภิเษกสมโภช พระพุทธสันติสุขให้มีความสุขความเจริญ สาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขทุกข์อย่ามาพานจากราตรี จะรูเป พรหมทั้ง 16 ห้องชั้นฟ้า มหาราศีนาภากาศ สิริดิขะรัตเต ซึ่งสิงสถิตอยู่ในห้วงเทวาหาถิ่นคีรีทีเป รัตเถ
มาทำการบ้านบ่ครับนี่
ซึ่งรักษาพระมหากษัตริย์สวัสดีทุกคืนวัน จะคาเม ซึ่งสิงสถิตอยู่ในเกหานาบัน ตรุวรรณธาเน เคหวัตถุมิเกเต ซึ่งสิงสถิตอยู่ในร่มรุกขาเป็นช่อชั้น กับเทพเจ้า ทั้งนั้นซึ่งสิงสถิตอยู่ทุกตำบล ภูมิมาจยันตุเทวา ชลาถาลวิสเม ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทพเจ้าอยู่เบื้องบน ทุกชั้นที่ อีกทั้ง พระนางพระธรณี พระคงคา ทั้งพระภูมิเทวา เจ้ากรุงพาลีผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั่วทุกทิศยักขคันธพนาคา ข้าพเจ้า ขออัญเชิญทั้งมหายักขา ซึ่งอยู่นอกจักรวาล อีกทั้งหมู่นาคา ผู้เน่าอยู่ในบาดาล ผู้มีฤทธิ์จงเสด็จสถิตสู่มหาพิธีพุทธภิเษกสมโภช พระพุทธสันติสุขในวันนี้ให้ เกษมสุขสำราญ ตามพระราชฤทัย ทุกอิริยาบถทุกเมื่อแล โอมพระภูมิ พระธรณี กุงพาลีตังปยะปริวารยะเอหิสถายะ อาคัจฉันตุปริปูนชันตุสวาหายะ นะมามิศิลสานาโค ปทวิงปริภาลโต เอหิเมสุขสัมปติ สัพพทา ปุณินัตมิงทัตตรัตโถ จะมาราชาทิสาภาเช เตปิตุมเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนันจะอาคเนยตมิงจะคันทโพ จะมาราชา ทิสาภาเชเตปิตุมเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนันจะทักขินัตมิงจะวิรูปโข จะมาราชา ทิสาภา